สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ จาก TikTok และ YouTube นะครับ เจ้าคุณมงลบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูพระ25ศตวรรษผิวกระจกนะครับ ว่าที่มาที่ไปหรือว่าพระ25ศตวรรษผิวกระจกเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูชัดๆนะครับ กล้องเป็นกล้องแบบ100 องศาเลยนะครับ นี่ ซูมเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นพระเครื่องพิธี 25 พุทธศตวรรษปี 2500 สภาพคัดสวยประกวดพิมพ์สังคตินะครับ นะครับ องค์นี้นะครับเป็นผิวกระจกนะครับคำว่าผิวกระจกนะครับที่มาที่ไปคือพระเนี่ยนะครับ เมื่อโดนกับแสงนะครับ พระจะขึ้นมาเป็นแสงนะครับ ส่องออกมาอย่างเงี้ยนะครับ จะเรียกว่าผิวกระจกนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเกิดจากนะครับดีบุกนะครับ หรือว่าแร่พวงนะครับนี่นะครับ ก็เป็นแร่นะครับที่ทำให้เกิดประหลอดมาจับนะครับเนี่ยนะครับ พอประหลอดมาจับแล้วนะครับ พระนะครับที่มีประหลอดมาจับนะครับ ปั๊มออกมาด้วยความรุนแรงนะครับ เหรียญนะครับ หลอมมานะครับ หลอมมาใช่ไหมหลอมมาปุ๊บนำมาเทปุ๊บนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ พอโลหะเริ่มจะแข็งใช่ไหมครับปั๊มปังนะครับ ออกมาเป็นองค์นะครับ โดนความรุนแรงนะครับนี่นะครับ เนื้อที่เป็นเนื้อแก่ดีบุกนะครับ ก็จะมีประหลอดมาจับนะครับ เนื้อที่เป็นเนื้อแก่ตะกั่วนะครับ เนื้อก็จะออกสีเทาปนหรือว่าเป็นสีดำนะครับ สีเทานะครับ แต่ละเนื้อนะครับวรรณะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่องค์ว่าจะแก่โทนไปทางไหนนะครับ บางองค์นะครับ มีทั้งตะกั่วและดีบุกผสมกันก็มีนะครับ บางองค์นะครับเป็นเนื้อแก่ตะกั่ว บางองค์เป็นเนื้อแก่ดีบุกนะครับ เนี่ยผมจะพามาดูพระองค์นี้นะครับ นี่นะครับ โหสวยมาก พระองค์นี้เป็นพระประกวดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าพระเป็นพระผิวกระจกนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าเป็นผิวกระจกก็ต้องกระจกทั้งองค์นะครับ มากระจก หน้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดพระเป็นพระที่เคยถอดมาจากกรอบนะครับ จะมีร่องรอยการถอดจากกรอบนะครับ บางทีนะครับ พระนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขอะหมดเลยนะครับ มีเหมือนกันนะ เป็นพระสภาพ ยุคเก่านะครับ ที่เขาใช้มานะครับนี่ด้านหลังเคลอะเลยนะครับ พอถอดออกจากกรอบเนี่ยนะครับ พระด้านหลังเลยจะค่อนข้างจะดำด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะขาว เมื่อก่อนเขาใช้นะครับ เขาก็จะห้อยนะครับ เอาด้านหลังถูกับพระเนี่ยนะครับ กรอบก็จะสึกด้วยพระหลังก็จะค่อนข้างสึกนิดนึง แต่25ศตวรรษข้อดีของพระเขาเป็นพระที่สึกค่อนข้างยากนะครับ ถ้าไม่ใช้จนแบบว่า ดำไปเลยแบบล้นไปเลยนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยพระ25เนี่ย60 กว่าปีเนี่ยบางทีทหาร เขาส่วนมากนะครับยุคต้นนะครับ ที่เขาทำปี 2500 เนี่ยเขาได้มาเขาก็แจกให้คนไปห้อยคอ คนก็จะเอาไป ถักลวดบ้างนะครับ บางคนก็เอาพระกรอบเดิมไปแล้วก็ห้อยนะครับ ไปรบที่เวียดนามบ้าง ไปรบที่สมรภูมิต่างๆ บางคนก็เป็นทหารนะครับ ก็ใช้พระ25 องค์เดียวนะครับ บางคนห้อยเดียวๆเลยนะ รอดมานะครับ โดนหลายๆอย่าง บางคนมาเล่าให้ผมฟังนะครับ เป็น FC ก็มีนะครับ นี่นะครับ ลักษณะผิวกระจกเห็นไหมครับสาดกระจายทั่วองค์นะครับ สักกระจายทั่วองค์นะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าบางองค์นะครับเขาจับหนาๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ จะ มีเส้นรัศมีเห็นคมชัดเลยนะ แล้วแต่นะครับประหลอดบางองค์ก็จะเป็นประหลอดมันมีหลายโทนอีกหลายวันนะอีกเนี่ย ผมหยิบให้ดูอ่ะประหลอดแบบนี้ก็มีเห็นไหม นี่นะครับประหลอดหนานะครับ เนี่ยก็จะมีเส้นรัศมีจะเห็นนะครับ แต่จะบางๆอย่างเงี้ยอ่ะประมาณนี้นะครับ จะมีร่องรอยตามธรรมชาติของการเก็บรักษาเมื่อสมัยปี 2500 ร่องรอยพวกนี้นะครับ เกิดเมื่อปี 2500 นะครับ เพราะว่าอะไรพระแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นคัดสวยพระเขาเก็บมาดีนะครับ นี่พระเขาเก็บมาดีนะครับ เรามาบอกเล่านะครับ สืบสานนะครับพระ25ศตวรรษนะครับ ผมก็ตั้งใจทำมาก็หลายปีแล้วนะครับ ก็ยังตั้งใจทำเรื่อยๆ เพื่อให้คนนำความรู้ไปใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นการขั้นตอนการศึกษาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับสำหรับ 25 ศตวรรษในสายการดูนะครับ มี FC หลายท่านนะครับ มาติดต่อนะครับ มาบอกว่าใช้วิธีการดูของเจ้าคุณเนี่ยใช้ได้จริงนะครับ พระเขามี 30 กว่าองค์ครับแท้แค่2องค์นะครับ ผมตกใจเลยคิดว่าเอ้าทำไมพระมันเก๊หมดเลยล่ะ ที่ไหนได้ลูกค้านะครับอยากได้25ศตวรรษมากก็ไปเช่าตามแผงมานะครับองค์ละ100 200ก็เช่าไปเรื่อยๆนะครับผมจะบอกว่าต้นทุนพระเก๊เนี่ยมันถูกนะครับตกองค์ละ5บาท10บาทนะครับแต่ว่าเอามาขายองค์ละ100 200กำไรมัน10เท่านะครับมันจะดูเหมือนน้อยนะครับแต่ว่าหลอกขายวันหนึ่ง10 20 องค์นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องอาชีพอันนี้ผมไม่เกี่ยวผมขอไม่อยู่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวแต่ผมก็เป็นคนค่อนข้างพูดตรงนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็คือไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดรู้แล้วยังหลอกหรืออะไรก็แล้วแต่ละครับกรรมใครกรรมมันนะครับแต่ผมจะให้ความรู้นะครับเอาไปใช้ได้จริงนะครับเนาะอันนี้พิมพ์สังกตินะครับคัดสวยประกวดองค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะก็ตั้งใจว่าจะเอาไปประกวดแล้วก็ นอกจากมีลูกค้านะครับ FC อยากจะบูชานะครับก็เป็นราคาแบ่งปันสำหรับ FC นะสำหรับราคาสวยประกวดก็ถ้าเป็นคนลูกค้าเก่าจะรู้ว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ผมจะมีราคากลางนะครับราคาแบ่งปันนะครับสำหรับ FC อยู่แล้วนะครับก็ราคานี้ก็ไม่อนุญาตนะคือไม่รู้หรอกว่าเอาไปขายต่อหรือเปล่าแต่ว่าขอคนนำไปบูชานะครับราคาที่ผมให้ก็คือเป็นราคาแบ่งปันนะครับผมมีบัตรรับรองให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเซียน นำไปปล่อยต่ออะไรเงี้ยผมก็ยังไม่อยากเปิดราคาอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้นนะครับก็เป็นพระสะสมนะครับแล้วก็ให้ศึกษาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้นะครับก็ค่อนข้างจะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับทัศนวิสัยทัศนคติหรือว่าความคิดต่างๆนะครับก็มาสืบทอดนะครับบอกกล่าวกันสบายๆนะครับพาไปดูพระสวยๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านสวัสดีครับนะครับ